สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ อิงลอตอิงฟ้าค่ะ
ชาล็อตค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับ twenty-four Favorite กับ Vogue Thailand ค่ะ วิมานหนามค่ะ สอง ก็คือบางกอกคณิกาค่ะ แล้วก็ สาม ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือนาทีลอยเล่ค่ะ
ของชาล็อตจะเป็นหยดฝนกลิ่นสนิมค่ะ นาทีลอยเล่ แล้วก็เลิฟบูลลี่ค่ะ โอ
อืมเยอะเลย
้ <laughs>
ก็จะมีหนึ่งค่ะ พี่ก้อยอรัชพรใช่ไหมคะ สอง ก็คือเจฟซาเตอร์ค่ะ แล้วก็สามก็จะเป็นพี่อโปค่ะ
ของชาล็อตจะเป็นพี่มิวสุภสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าเล่นเรื่องแรกด้วยกันแล้วเหมือนเราได้แบบพี่ชายเลย หลังจากนั้นมาก็ติดต่อกันไม่ห่างหายกันไปค่ะ เลยรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่ารักดีค่ะ เหมือนได้พี่ชายในวงการเพิ่มมาอีกหนึ่งคนค่ะ อิงฟ้าค่ะ
อื
<laughs>
ม มันก็ต้องตอบเป็นชาล็อตค่ะ
ของกิน
อืม อันนี้จริง food support เยอะมาก
เนาะแบบ food support เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละบ้านเพราะว่ามีหลายคู่ก็จะถูกส่งมาเยอะมากๆ พวกเราก็จะได้เหมือนแบบเลือกกินกันจนพุงแปรไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ชอบบรรยากาศที่เป็นคู่ที่อยู่ใน Miss Grand ทั้งหมดไงค่ะก็เลยจะคุ้นชินกันในการอยู่ในกองเลยค่ะ
อืม ชอบที่พี่ฟ้าเขาจะแบบมีมุกโบ๊ะบ๊ะออกมาบ้างในบางครั้งที่เราก็แบบก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่สวิตช์อารมณ์เข้าซีนได้เร็วมากๆ แบบเชื่อเลยว่าเอออันนี้คือแบบเป็นบอสพลุจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะชอบเวลาที่เล่นแล้วแบบไม่ห่วงสวยอะไรเงี้ย ยิ่งเป็น comedy แล้วเวลาเล่นมันต้องไปให้สุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบบางทีเขามีจังหวะนั้นที่ทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์ได้อะไรเงี้ยค่ะ
เพราะพี่ฟ้าเลยนะพูดว่าแบบคนสวยมีทุกที่แหละแต่เวลาเล่นแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงสวยเพราะเราสวยอยู่แล้วหนูก็เลยเล่นไปเต็มที่แบบว่าไม่เป็นไรเล่นไปเลยเพราะยังไงฉันก็สวยอยู่แล้วนี่เพราะคำพูดเขาเลย
เออ ชอบที่เขาไม่ได้รักที่เราคนเดียวอะ เหมือนเขารักไปยันครอบครัวคนรอบข้างเรา เขามีทำภาพทำวิดีโอหรือทำอะไรให้เราเห็นก็ทำให้แบบมีน้ำตาเห็นได้บ่อยมากๆเวลาที่เจอที่สนามบินที่แฟนมิตเลยค่ะ
อืม ของหนูชอบที่เขาจะชอบทำของ handmade มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจบางคนกว่าจะได้เจอพวกเราแบบ
อืม
สองสาม ปีอะไรอย่างเงี้ยขอมอบแค่แบบตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหมแต่เป็นตุ๊กตาที่เขานั่งทำเองกับมือเลยนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกประทับใจตรงนี้ค่ะ
เป็นแนวกึ่งมากกว่าค่ะ เวลาเราอยู่ในโหมดทำงานเนี่ยเป็นคนนิ่ง พอนิ่งปั๊บมันจะดูแบบ
แอค
แอคเก๊กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะเป็นฉายาที่แต่ว่าพอเราได้ยินบ่อยๆก็เออมันตลกดี
หนูชอบเวลาคนเรียกว่าแบบคุณชาอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่น้องชาตัวน้อยอะไรเงี้ยเราก็ยังเป็นแบบคุณชาในอีกมาดหนึ่งที่เขาได้เห็นเราในมาดโตขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม เลิศเลิศเลยล่ะ
ง่วงอ่ะ <laughs>
<laughs> ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเงี้ยพูดไปก่อน
เลิศเลยล่ะ
ก็เป็นคำที่มาจากพี่มาเดี่ยว
อืม
เลิศเลิศเลยล่ะ มีสองอย่างค่ะ ก็จะเป็นมะม่วงเปรี้ยวกับมะนาวพริกเกลือ
อืม ของหนูเป็นชาเย็นกับน้ำมะตูมค่ะขาดไม่ได้
อืม
เลิกกอง
ชอบคำว่าดีแล้ว
แต่
ดีแล้วค่ะ แต่ขออีกเทค
<laughs>
<laughs> ดีเลยล่ะ ดีเลย ดีแล้ว ชอบมาก แต่
พี่ว่าได้ได้อีก
ขออีกเทค
เออ
เนี่ย เจอบ่อยมาก
ชอบในออฟฟิศที่สุดเพราะรู้สึกว่ามันได้ feel ออฟฟิศจริงๆแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศของจริงด้วยความอ่ามวลด้วย production ด้วย prop ด้วยต่างๆมันเลยทำให้เราเชื่อว่าฉันมาทำงานเป็นสาวออฟฟิศจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ชอบออฟฟิศเหมือนกัน แต่ว่าอยากเพิ่มไปอีกหนึ่งที่ก็คือที่ตลาด มันร้อนแหละ แต่ว่าคนมันเยอะดี แล้วก็ณตอนนั้นมันมีมุกเมจิกอะไรเกิดขึ้นเยอะมากๆอะไรเงี้ย
หนูไปปะ
ไป
ยาดมอันใหญ่
แก้วน้ำ แก้วเก็บความเย็น
ๆโอ้
โอ้โห ชิลมากอะ
โห
เสื้อบอลกางเกงวอร์ม
ก็ อืมเสื้อยืดปกติกางเกงที่มันสามารถแบบถอดได้ง่ายอะไรเงี้ยเสื้อกล้ามเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
อืม ชอบตอนเวลาเบรก
ดูเหมือนชอบทำงานปะ
เพราะว่ามันพอมันหลายๆ food support ของละบ้านมันคือมารวมกันแล้วมานั่งกินด้วยกันเนี่ย โอ้โห มันสะใจดีค่ะ
อืมอืม
สะใจดี ดูดีจะตรงกันไหม
โอเคหนูชอบฉากที่อยู่ในบ้านร่างทรง
เออ ใช
ใช่ปะ
่
เรารู้สึกว่าเราได้เล่นอะไรที่มันแบบตลกแล้วมันไม่คิดว่าจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนเราเห็นบทเราก็แบบเฮ้ยเราต้องเป็นสิ่งนี้เหรอแต่เราไม่เคยเป็นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ชอบชอบที่ทุกคนแบบกล้าเล่นใส่สุดไปเลยค่ะอืมเซอร์ไพรส์
<laughs> อืม เซอร์ไพรส์ดีเพราะว่าน้องๆบางคนก็ไม่เคยแสดงซีรีส์หรือแสดงละครที่ไหนมาก่อน นี่ก็เป็นเรื่องแรกของพวกเขา แล้วก็ซีนนั้นทุกคนต้องเล่นกันใส่สุดมากๆ กลับกลายเป็นว่า คนนี้มาสุด คนนี้ก็สู้ คนนี้ก็สู้ มันก็เลยทำให้ซีนนั้นมันออกมาตลกดี comedy ดีค่ะ
อื ม ของหนูน่าจะเป็นเอ่ออาจจะไม่ใช่บทของที่พูดให้ตัวเองแต่ว่าพูดให้บอสพลุในวันที่เจอกันวันแรกก็แบบเราเห็นเธอเรามีความเชื่อมั่นในตัวเธอว่าแบบเธอทำได้อะไรเงี้ยแค่ลองทำดูลองทำดู คนอย่างเธอไม่น่าจะเกิดมาเพื่อเป็นแบบลูกน้องใครอะไรเงี้ยศักยภาพเธอมีมากพอรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่แบบโอเคในวันนั้นเขาท้อนะแต่แต่เราเป็นใครไม่รู้ไปปลุกใจเขาจนมันเกิดบริษัทนี้เกิดขึ้นแล้วเห็นไหมว่ามันทำได้จริงๆนะอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ลมปากอย่างเดียวค่ะ
หนูชอบซีน <laughs> ซีน น่าจะอยู่ใน อี พี หนึ่งเลยค่ะ ก็คือในที่ทำงานเราก่อนที่เราจะไปเจอเขาเนี่ย เราจะอยู่ในที่ทำงานที่จะต้องเจอกับเจ้านาย ซ้อนเจ้านายอีกทีหนึ่งก็จะมีหลายบอสนิดนึง ซึ่งบอสที่เป็นผู้ชายเรานี่ก็จะชอบแตะอ่างเราอะไรเงี้ย แต่ว่าเหนือบอสผู้ชายก็จะมีบอสผู้หญิงอีกหนึ่งคน
อืม
ซึ่งเป็นซีนที่เราต้องปะทะอารมณ์กับบอสผู้ชาย วันนั้นคือจุดพลิกผันที่เราจะตัดสินใจ ออก แต่ว่าก่อนจะตัดสินใจคือโดนไล่ออกจากบอสผู้หญิง ซึ่งเราก็เลยด่ากันไปว่า งั้นมึงก็โง่ปล่อยมันหลอกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย คือชอบมาก สวยที่ไม่มีสมองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นซีนที่ตลกมากทุกคนไปรอดูฮะ
อืม
นอนอะ กลับไปก็นอนดูหนัง
อาบน้ำเลยแล้วอาบน้ำอย่างแรกล้างหน้าให้เสร็จแล้วก็แบบหยิบโทรศัพท์เช็คนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาบอกว่าคนสวยมันเกิดขึ้นตลอด มีมาตลอด เจนใหม่ๆ แล้วก็สิ่งที่ทำให้คนอยู่ได้นานคือความสามารถเพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราได้บทอะไรมา
อืม
อันนี้เป็นคำสอนที่เราได้มา adapt ตอนใช้กับบางกอกคณิกากับวิมานหนาม ซึ่งตอนวิมานหนามคือหนูเครียดนิดนึงตรงที่เราจะต้องเจอ makeup ที่ทำให้เราดู ใช้คำว่าโทรมดีกว่า คือเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักครีมเครื่องสำอาง มันจะต้องมี makeup ที่เพิ่มรอยคล้ำใต้ตา เพิ่มร่องแก้ม เพิ่มอะไรเงี้ย แล้วเป็นหนังเรื่องแรกของเรา มันก็จะมีนิดนึงที่เราแบบติดอยู่ในหัวว่า เฮ้ย ภาพที่มันออกไปจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย แต่ก็คือได้ได้คำแนะนำมาจากผู้ใหญ่ว่าถ้าเราทำอะไรให้คนจำได้ แล้วก็เป็นความสามารถที่มันจะต่อยอดให้เราแบบไปได้ไกลกับวงการบันเทิงอะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาอย่างเดียว ก็เลยตัดสินใจ โอเค เขาอยากแต่งอะไรคือแต่งเลยมาให้สุดเลย แล้วก็เป็นหมูในรูปแบบที่เป็นหมูจริงๆที่ไม่ใช่อิงฟ้าอย่างเงี้ย ผลสรุปมันออกมา มันก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอ่ะมันก็เลยทำให้เราเก็บไปใช้กับเรื่องต่อๆไป
อืม
ไม่ว่าไม่ว่าเราจะได้รับบทอะไร ก็จะไม่ห่วงเรื่องความสวย เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมก็จะเป็น character นั้นๆให้อย่างสมจริงที่สุดอะไรเงี้ย
อืมของหนูก็คืออย่าไปกลัวค่ะเพราะว่าเราเป็นคนกลัวหลายๆอย่างมากกลัวคนโดนติโดนด่านั่นกลัวจนไม่กล้าลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นหนึ่งคำที่รู้สึกว่าแบบอย่าไปกลัวเพราะความกลัวมันไม่มีทางทำให้เราสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
อืม อืม พูดได้เหรอ ลุกได้แล้วโว้ยอะไรประมาณเนี้ย feel feel นั้น
อืมของหนูพูดหน้ากระจกว่ามีปัญหาอะไรก็ชนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบทุกวันอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วปัญหาดูซิวันนี้มันมีปัญหาอะไรให้เราแก้ไหนมาซิแน่จริงก็มาลองดูเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้
อืม แต่จริงๆก็คือมีบางทีที่แบบรู้สึกว่าเป็นประโยคที่เราพูดบ่อยมากเลยถ้าพูดกับหน้ากระจกหรือเวลาลืมตาบ่อยเอาร่างฉันไป จริงๆเรื่อง Unlimited เลยว่าไม่ได้ไกลเกินตัวพวกเรามากเนาะมันเป็นวัยเจนที่แบบว่าชีวิตประจำวันก็จะเจออะไรพวกนี้อยู่แล้วไม่เชิงเป็นอุปสรรคแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้การถ่ายทำมันนานก็คือจำนวนคนที่มันเยอะ
อืม อืม
แล้วทีนี้การรับกล้องแค่กว่าจะแคบกว่าจะกว้างแล้วกว่าจะเจาะแต่ละคนในหนึ่งซีนมันก็เลยใช้เวลานานมากก็เลยจะเป็นการเข้ากองเช้าเลิกดึก
นานมาก
ก็ชอบที่อยากเล่นอะไรเล่นเลยบอสพุนี่เป็นเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากตะโกนตะโกนอยากแหกปากอยากทำหน้าตลกอยากทำหน้าอะไรคือทำไปเลยแบบไม่ไม่คิดอะไรเพราะมันคือ
อืม อืม
comedy ที่เรารู้สึกว่าตัวนี้มันต้องเป็นตัวยืนเรื่องที่ทำให้ตัวอื่นๆมันเข้ามามีบทบาทในบริษัทไม่จำกัด แล้วก็มันต้องไปต่อด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มแล้วคนที่เข้ามาดูมันต้องมีความต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้ที่หนูเล่นมันจะเป็นแบบ
อืม
deep drama เป็น อะไรเงี้ยแต่พอมาเรื่องเนี้ยมันต้องมีความแบบเป็นพี่ใหญ่ของกองแล้วในเรื่องก็เป็นพี่ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยที่มันเหมือนต้องเป็นตัวแบบ เปิดว่ามันใหญ่ประมาณนี้แล้วน้องๆตามมา
อืม
ก็สนุกดีค่ะ
อืม ของหนูก็คือก่อนเรื่องเนี้ยจะค่อนข้างจะ feel แบบ method หน่อยๆ แต่ว่าพอมาเรื่องนี้ปุ๊บเราเลยปล่อยให้เลได้แบบเป็นเลที่ใช้ชีวิตเป็นคนจริงๆ มองเลเป็นคนจริงๆ แล้วแค่ใช้ชีวิตไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย react ไปแบบนั้นพูดไปเป็นคนแบบนั้นไปเลย ไม่ใช่ว่าจะต้องมาแบบเอาตัวละครเข้ามาอยู่ในความรู้สึกแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็แค่เล่นแบบใช้ชีวิตแค่นั้นค่ะ มันก็เลยจะออกมาดูเบากว่าเรื่องอื่นๆ ก
ก็อยากให้มีความสุข
็ อืม
อยากให้คนดูเรื่องนี้มีความสุขกับสิ่งที่ที่พวกเราตั้งใจ มันจะเป็น comedy ที่แบบค่อยๆไต่อารมณ์ขึ้นไปขึ้นไปแต่ละฉากแต่ละซีนแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบริษัทไม่จำกัดอะไรเงี้ยก็คาดหวังอยากให้ทุกคน มีความสุขรอยยิ้มไม่ว่าจะเจอเรื่องเครียดๆอะไรมาในแต่ละวันถ้าคุณได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากให้แบบอย่างน้อยทำให้คุณเผลอยิ้มเผลอหัวเราะไปกับพวกเราในช่วงเวลาที่ที่ได้รับชมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ <laughs> ดู
อ๋อแต่ว่ามันจะได้ข้อคิดสำหรับคนวัยทำงานนิดนึงคนที่ทำงานมันอาจจะมีบางประโยคหรือบาง
อ่ะ
point ที่สอนแง่มุมความคิดหรือว่าการให้กำลังใจ
อืม
แทรกซึมเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยในความตลกก็อาจจะมีสาระอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ก็อยากให้รอรับชมดูค่ะ
ใช่